ครับ ผมบ่มีคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งดนเหรอว่าเป็นหยังได้แม่เป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่แหม
เนี่ย
โอ้แม่งอันนี้ยังยังเป็นจังซั่นผมก็งงอยู่
ได้หมด ได้หมดเลย มันหมดแล้ว
สองอาทิตย์กว่าแล้วแหม
มาลูกมามา
พอดีแล้วพี่น้องเฮาผมก็กลายมาทางผมไปเฮ็ดงานพอดี
ไม่เห็นมาสิ
ผมมาเห็นพอดีครับพี่น้องเฮาผมมาเห็นแม่นางกับแม่ยักษ์ แม่นางสามตัวแล้วก็แม่ยักษ์อีกตัวหนึ่งพี่น้องเฮาเอามาเบิ่งนำผมเลยพี่น้องแต่ว่าฝนตกเด้ล่ะ
เนี่ย
มาตกก็บ่เป็นหยังนะครับ
เนี่ย มาดิมาดิมาดิ
มามามาแม่แม่หยังครับ
แม่รัดค่ะแม่รัด
โอ้แม่รัดเฮาเคยพ้อกันอยู่เนาะแม่
แม่นค่ะแม่นแม่น แม่รัดแม่น้อยอยู่นำกัน
โอ้แม่รัดแม่น้อยพ้อกันอยู่หนองเนาะ
น้องจ้า
มามาป้าดมันใหญ่โดดเด้บัดนี้
อันทับแล้วว่ามันติดแล้วล่ะ
ทับหยังแม่
ทับอันนั่นน่ะพ่อมันน่ะ
ใส่
อันนั้นมันมันคือว่าตุ๋ยน่ะ จะว่าพ่อหยัง
พ่อชื่อว่าตุ๋ย
แม่นแล้วแล้วเอา
ตุ๋ยบ้านเฮานี่บ่
แม่นนายฮ้อยตุ๋ยน่ะ
โอ้ เอ่อห้อยตุ๋ยเนาะ
เราไปเอาน้ำมันพอกวางมาน่ะพ่อพันธุ์มัน
บบักอีหยังล่ะชื่อมันมันมีชื่อบ่บักเถือกบักนั่น
มันหยังบุล่ะ
อันที่ว่าอยู่ทงนั่นติแม่อ๋อบักกันน่ะบักงามๆอยู่ในเพจผมน่ะจักเดือนแล้วครับแม่นี่
แม่ เอาทับเมษา
โอเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา สี่เดือนกว่าแล้วพี่น้อง ป้าดลูกแรกติแม่
แม่น
โตมันน่ะเป็นลูกไผครับเนี่ย
โอ้ยเพิ่นก็ว่าแต่ว่าเก่าเจริญแต่ว่าสิแม่นบ่แม่นบ่มีใบ
อ๋อ เก่าเขาว่าแต่ว่าเขาค้ำหมุนได้ล่ะพี่น้องเฮางามทะเลได้พุ่นล่ะ พุ่นเขาค้ำพุ่น มันมีค่ามีหยังบ่แม่นี่
จ้า
เท่าใดแม่ว่าอยากได้เท่าใดดิ
โอ้ย
หึ อยากได้เท่าใดแม่เว้าเบิ่ง
แม่เอาเบิ่งสิบหนึ่งสิได้บ่บุสิมื้อเนี่ยได้บ่บุ
ติ <laughs> ยุคนี้ว่าติ
แม่นแต่กี้ก็ว่าเพิ่นให้ไต่สิบห้าเพิ่นก็ให้แล้ว
ครับแต่ว่าซุมื้อนี้บ่ฮู้
ซุมื้อนี้จะว่าสิได้บ่บุ
เออก็บ่ฮู้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ลองว่าไปเบิ่งเนาะ
จ้า
เออจักมันสิเป็นแนวใดเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ามันใหญ่เด้พี่น้องเฮาอ้วนตุกปุกอยู่พุ่นพุ่นกำไรเก่ามาหน้าหลังพุ่นเด้นี่สวยงามเลยเด้นี่ บักกันเถือกบักว่านี่ผมก็ถ่ายลงคลิปอยู่พี่น้องเฮาอยู่กลางทงนี่แหละ มีสายคือกันนะพี่น้องเฮาโอ้ ก็ว่าไว้สิบเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดก็ลอง
เออผู้ใดสนใจก็ยังมาคุยกันเบิ่ง
มาจัดกันเบิ่งเนาะ อ๋อสุดยอดเลยพี่น้องเฮากำไรเก่ามาหน้าหลังเลยครับเก่าเขาว่าเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
อืมม่านสี่เดือนแล้วล่ะพี่น้องสุดยอดอีหลีครับพุ่นล่ะงามๆเลย
ฮู้
งามอีหลีงามอีหลีครับ
ฮู้ ของหยังกันบ่ไปบ่มาเด้
พุ่นล่ะ แน่นเปี้ยเลยขวัญตกสวงพอดีเลยนะครับพุ่นขวัญหามเงินหามทอง
ฮู้ฮู้ค่ะ พู้นน่ะ
ไปเขาแก้ว พุ่นกำไรเก่ามาหน้าหลังเลยนะครับผมตันจื้อลือเลย
พู้นน่ะ
ผมไม่ได้ติดไม้เด้อพี่น้องเด้อถึงฝนตกลิ้น อันนี้มันหยังนี่แม่ลูกทางใดนี่
ยิ่งใหญ่คือว่าบ่อีหยังก็เพิ่นว่า
รู้ลูกบักยิ่งใหญ่
เพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
ครับผม <coughs> ลูกไอ้ยิ่งใหญ่พี่น้องเฮา จักมันมีหยังในท้องว่าแม่ม่านไปนี่
บ่บ่บ่เขาก็เป็นสาวส่ำน้อย
แม่สาวเนาะ ป้าดผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยพี่น้อง ผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยพุ่นล่ะ
เลี้ยงง่ายซุมื้อนี้บ่มีเงินบ่มีหัวอาหารก็มี
พุ่นล่ะ ปีกผีเสื้อเขาเดี๋ยวนี้เนาะแม่เนาะหญ้านี่หญ้าไว้พี่น้องเฮานี่หญ้าไว้เกี่ยวให้กินนี่ง่ายๆโลดพี่น้อง
แม่น หัวอาหารค่ะ
แต่ว่ามันได้เตือนคนเอาจังได้มางามแท้ทานี่แม่พุ่นเบิ่งได้แม่ละพุ่น
พูดอะ
เออโอ้จวงไปใกล้ๆกันนี่เป็นหยังแม่มันคืองามแท้
มาว่ามาพี่
งามคูให้พี่น้องเฮา โอ้ยเปิดฝนตกๆแล้วพี่น้องเฮาไข่ก็เศร้าใหม่ๆแต่ว่ายังมีไอคอๆแคกๆอยู่แม่ อันนี้แม่นหยังนี่แม่แม่ว่าเท่าใดนี่
บ่จักแม่บ่จัก
บ่ฮู้เนาะ
แม่น
ลองมาให้เบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
บ่ฮู้เด้อพี่น้อง พอยุคนี้บ่ฮู้อีหลีว่าสิว่าไปจังใดนะครับแต่ว่าคันแม่นสมัยแต่กี้ก็สิว่าอยู่เนาะแม่
แม่นแม่นอยู่จ้า
มันบ่ฮู้จักเนาะ
จ้า
งามงามงามพี่น้องเฮา
ชอบชอบชอบ
แม่นางแต่ว่าแม่นี่แม่งามให้ บัดนี้ลูกผู้ใดในคอกนั่น
อันนั้น ลูกของอีแม่นั่นล่ะแต่ว่าอั่น
อ๋อ พ่อเด้
พ่อนั่น พ่อหยังล่ะพ่อพ่อตุ้ยเลาซื้อมาทับ
อ๋อของพ่อตุ้ยคือกัน
แม่นของพ่อตุ้ยนี่ล่ะ
อ๋อมามาเบิ่งพี่น้องเฮามันฝนตกลิ้นแหม
เพิ่นว่ามันนั่น
ครับ
ได้ผลอยู่เนี่ยงามอยู่
ครับผมงามอยู่ตัวแม่หรือตัวผู้แม่
แม่
ตัวแม่ซ้ำตัวนี่ โอ้ยแม่ยังมาแม่ยักษ์แม่สร้างเด้อแม่ พุ่นล่ะกำไรเก่ามาหน้าหลังเลยแม่พี่น้อง จักเดือนแล้วแม่นี่
สี่
สี่เดือน
จ้า
ตัวแม่อีกบัดนี้แม่เพิ่นขึ้นไปนั่น
แม่น ทับแล้ว
ทับหยังล่ะ ทับบักเก้านั่นน่ะ
บ่ทับอันนำพ่ออันนกอันของอันลูกบักเบิ่ม
อ๋อทับลูกบักเบิ่มไว้ ก็บ่ฮู้จักสิว่าอีกเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ลองมาว่าเบิ่งเนาะ
จ้า
ลองมาว่าอยู่คอกเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> เลยสนใจมาเบิ่ง
โอ้ยพี่น้องอย่าไข่เด้อพี่น้องเฮาไข่อันนี้ผมก็เพิ่งเคยพ้อนี่แหละครับ มันเป็น บ่คิงฮ้อนแม่ บ่คิงฮ้อนบ่ปวดหัว แต่ว่ามันสิมีขี้มูกกับขี้กระเทอที่เต็มเลย
อืม
สองอาทิตย์แล้วผม
เอ้า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ขี้มูกบ่มีแล้ว
ไปกินกินฉีดยาไป
ขี้กระเทอบ่มีแล้ว
โอ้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 
แต่ว่ายังมีไอแห้งๆนะผมก็งงอยู่นะครับเปลี่ยนที่แรกไอแตกเดี๋ยวนี้ไอแห้งผมก็เลยว่าจักสิว่าจักใดเบี้ย
โอ้
คนพี่น้องก็อย่าไข่เด้อพี่น้องเด้อรักษาตัวเองเด้อแม่หยังก่อนครับ
เศร้าเศร้า จ้า แม่รัดแม่รัด
แม่มีเบอร์โทรบ่
อันมีเบอร์
เบอร์
ศูนย์แปดแปด หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามตัวเด้แล้วก็แปดเก้าศูนย์แปด
ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเก้าศูนย์แปดแม่รัดบ้านใดก่อนบ้านหนองกอย
บ้านน้องกอยจ้า
ตำบลแดงใหญ่
จ้า
อำเภอเมืองขอนแก่นเนาะ
จ้า
มาหาเอาพี่น้องเข้าอยู่ริมถนนนี่แหละนะครับผม
จ้า งามงาม
เอองามนะครับแต่ว่ายุคนี้บ่ฮู้ว่าสิว่าแนวใดเนาะแม่
<laughs> โอ้ยแต่ยุคนั้นสิแม่นสองเทิร์นสิได้ยาก
เออก็เลยลองมานี่เบิ่งเนาะคันสนใจเนาะแม่เนาะเอาเอาเอาโอเคครับพี่น้องเบิ่งแก้ขัดแก้เสียงเด้อ
จ้าไปไป
ผมไข่เขาก็เศร้าครับพี่น้อง
<laughs>
เอาเนาะซ้ำนี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ